หุ้นกู้บริษัท ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชนนะครับเปิดอีกแล้วนะแต่รอบนี้เปิดจอง 17-19 สิงหาคม 2565 นะครับเป็นหุ้นกู้ระยะยาวเลยนะครับแต่ให้ดอกเบี้ยสูงกว่านะครับสูงกว่าถึง 4.64% แล้วก็เป็นหุ้นกู้ระดับ A บวกนะครับหลายท่านคงไม่มีใครไม่รู้จัก ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชนนะครับ หรือ เราออกจากบ้านนะครับไปหน้าซอยเราก็จะมักจะเห็นกันนะเซเว่นนั่นเองนะครับเซเว่นของเรานั่นเอง บริษัท ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชนนะครับยื่นแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันจ่ายดอกเบี้ยทุก 6 เดือนนะครับโดยเสนอขายให้กับผู้ลงทุน สถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่นะครับโดยหุ้นกู้ ดังกล่าวนะครับ แบ่งออกเป็น 3 ชุดด้วยกันชุดที่ 1 อายุ 5 ปีครบกำหนดไถ่ถอนปี 2570 อัตราดอกเบี้ย 3.4% ต่อปีหุ้นกู้ชุดที่ 2 อายุ 10 ปีครบกำหนดไถ่ถอนปี 2575 อัตราดอกเบี้ย 3.92% ต่อปี หุ้นกู้ชุดที่ 3 อายุ 15 ปีครบกำหนดไถ่ถอนปี 2580 อัตราดอกเบี้ย 4.64% ต่อปีนะครับ มีทั้งหมด 3 ชุดด้วยกัน โดยเปิดให้จองซื้อในระหว่างนะครับวันที่ 17 สิงหาคม 2565 ถึง 19 สิงหาคม 2565 นะครับ 3 วันทำการนะครับโดยมีบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์กรุงเทพจำกัดมหาชน ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน เป็นผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้นั่นเองส่วนธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน นะครับยังคงเป็นผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ด้วยนะครับ เราไปดูรายละเอียดของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้กันนะครับบริษัท ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชนได้เสนอขายหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้โดยออกหุ้นกู้ทั้งหมด 3 ชุดด้วยกันนะครับได้แก่หุ้นกู้ของบริษัท ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชนครั้งที่ 3/2565 ชุดที่ 1 ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2570 นะครับเรียกว่าหุ้นกู้ชุดที่ 1 มีอายุ 5 ปีจำนวนไม่เกิน 3 ล้านหน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 3,000 ล้านบาทอัตราดอกเบี้ยคงที่ 3.4% โดยชำระดอกเบี้ยทุกๆ 6 เดือนตลอดอายุหุ้นกู้ หุ้นกู้ชุดที่2นะครับครบกำหนดไถ่ถอนปี 2575 นะครับ มีอายุ 10 ปีจำนวนไม่เกิน 1,500,000 หน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 1,500 ล้านบาทนะครับ อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 3.92 ต่อปีชำระดอกเบี้ยทุกๆ 6 เดือนตลอดอายุหุ้นกู้ ส่วนหุ้นกู้ชุดที่ 3 ครบกำหนดไถ่ถอนนะครับปี 2580 มีอายุ 15 ปีจำนวนไม่เกิน 1,500,000 หน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 1,500 ล้านบาทอัตราดอกเบี้ยคงที่นะครับร้อยละ 4.64% ต่อปีชำระดอกเบี้ยทุก 6 เดือนตลอดอายุหุ้นกู้ หุ้นกู้ทั้ง 3 ชุดมีจำนวน ของหุ้นกู้ที่เสนอขายรวมทั้งสิ้นไม่เกิน 4 ล้านหน่วยคิดเป็นมูลค่ารวมขายทั้งสิ้นไม่เกิน 4,000 ล้านบาทและมีหุ้นกู้สำรองเพื่อเสนอขายเพิ่มเติมไม่เกิน 2 ล้านหน่วยคิดเป็นมูลค่าเสนอขายเพิ่มเติมไม่เกิน 2,000 ล้านบาททั้งนี้จำนวนหุ้นกู้ที่เสนอขายทั้งสิ้นไม่เกิน 6 ล้านหน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 6,000 ล้านบาทโดยเสนอขายให้กับผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่นะครับโดยมีมูลค่าตาไว้หน่วยละ 1,000 บาทขายหน่วยละ 1,000 บาทนั่นเองนะครับ โดยโครงการนี้ภายใต้โครงการตราสารหนี้ของบริษัท ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชนปี 2565 นะครับซึ่งรวมถึงโครงการหุ้นกู้ของบริษัท ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชนปีพุทธศักราช 2565 วงเงิน 295,000 ล้านบาทนะครับโครงการหุ้นกู้ซึ่งเป็นโครงการตราสารหนี้ของผู้ออกตราสารหนี้ที่เสนอขายและเสนอ ที่ผู้ออกตราสารหนี้จะออกและเสนอขายในรอบ 2 ปีโครงการมีอายุ 2 ปีตามที่ได้รับอนุญาตนะครับเมื่อวันที่ 25 เมษายน 2565 หุ้นกู้นี้จัดอันดับความน่าเชื่อถือหุ้นกู้อยู่ที่ A บวกนะครับแนวโน้มเครดิต โดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2565 ผู้ออกหุ้นกู้ได้จะจัดให้มีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือนะครับของหุ้นกู้จากสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่สำนักงานกลต.ให้ความเห็นชอบตลอดอายุหุ้นกู้ระยะเวลาการเปิดจองซื้อหุ้นกู้วันที่ 17 ถึง 19 สิงหาคม 2565 ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนธนาคารหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชนนะครับผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ข้อมูลตามแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนสำหรับโครงการหุ้นกู้ที่ผู้ออกตราสารหนี้ได้ยื่นต่อสำนักงานกลต.และมีผลใช้บังคับ 10 พฤษภาคม 2565 ทั้งนี้ข้อมูลในส่วนที่ปรับปรุงตามแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้เมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2565 วันที่ 4 กรกฎาคม 2565 และวันที่ 18 กรกฎาคม 2565 ถือเป็นข้อมูลส่วนหนึ่งของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนฉบับนี้ด้วย นะครับ วันที่แบบแสดงข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนมีผลใช้บังคับคือวันที่ 9 สิงหาคม 2565 นะครับ คำเตือนก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับพวกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้รวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดีการมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์คณะกรรมการกำกับตลาดทุนและสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือมิได้ประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดง รายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใดทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้ออกตราสารหนี้หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญผู้ออกตราสาร ผู้ถือหุ้นกู้ที่ซื้อตราสารหนี้ไม่เกิน1ปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลตราสารหนี้ ข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับมีสิทธิเรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา 82 แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ปีพุทธศักราช 2535 ทั้งนี้ภายใน 1 ปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้ และร่างหนังสือชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญแต่ไม่เกิน 2 ปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนนี้มีผลใช้บังคับนะครับ คำเตือนทำความเข้าใจในลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกประเภทด้วยนะครับ